ฟอร์ด 7 ที่นั่งขายดีตลอดกาลตลอดปีเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับผมสลิปโนตฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ อยู่ที่กทมนะครับหรือกรุงเทพมหานครนั่นเองนะก็เป็นสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ หลายๆท่านเนี่ยเข้ามาหาผมนะนัดเข้ามาโชว์รูมอยากมาดูรถแต่งสวยๆอยากมาดูโรงแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผลปรากฏว่าไปผิดโชว์รูมนะครับก็มีโชว์รูมที่ ชื่อ คล้ายคลึงกันใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับก็ที่นี่นะครับเป็นฟอร์ด ศูนย์ฟอร์ดนะครับศูนย์ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับหรือสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับก็คันที่อยู่ด้านหลังนะครับก็เป็นรุ่นที่ขายดียอดฮิตตลอดปีตลอดกาลนะครับเป็น EverestSport Package นั่นเองนะครับหรือหลายๆคนเรียกบวกแดดหรือแพ็ค B ปัจจุบันนะราคา 1,580,000 บาทนะครับเพราะว่าได้ออปชั่นฟังก์ชันที่เทียบเคียงกับตัวท็อปนะครับถ้าเป็น EverestSport ปกตินะรุ่นปกติไม่มีออปชั่นฟังก์ชันเทียบเคียงกับตัวท็อปราคาจะอยู่ที่ 1,522,000 บาทนั่นเองนะครับ ราคาที่ผมแจ้งไปนะครับที่เห็นอยู่สวยๆแบบนี้ไม่รวมแต่งนะครับราคานั้นนะอันนี้ลูกค้าแต่งแยกอีกนะครับแล้วก็เป็นเซ็ตที่ แต่งเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งราคาก็เอาเรื่องอยู่คันนี้เบ็ดเสร็จจบที่ไม่เกิน2ล้านนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับคันนี้เป็น EverestSport บวกแพ็กเกจอย่างที่ผมแจ้งไปเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรครับคุณผู้ชม คันนี้แรงม้านะครับ170แรงม้าแรงบิด405นิวตันเมตรทำไมถึงได้แรงม้าแรงบิดแบบนี้นะครับเพราะว่าคันนี้เป็นเครื่องดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะ จับคู่มาหรือว่าขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ6สปีดนะครับ สามารถ shift เกียร์ change เกียร์เป็น manual ได้เอาไว้ขึ้นลงทางลาดชันนั่นเองนะ คันนี้เนี่ยมีปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับหรือว่าเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับก็คือในเรื่องของกระจังนะกระจังหน้าไม่เดิมนะครับอันนี้เป็นกระจังหน้าตกแต่งเพิ่มอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็ลูกค้า turn ของเก่านั่นเองนะ แต่จริงๆนะครับกระจังหน้าเนี่ยไม่ต้อง turn ก็ได้เพราะว่าเอาจริงอะระหว่าง turn กับไม่ turn นะผมว่าไม่ turn คุ้มกว่าเพราะว่าเราอาจจะเอาไปขายต่อเองนะครับโพสต์ขายอะไรเงี้ยก็มันได้ราคาไงอันนี้มันแล้วแต่มุมมองของคนนะครับแต่ส่วนตัวก็ ถ้าไม่ได้ขี้เกียจเอาไปขายเองอ่ะมันก็คุ้มกว่าถูกไหมแต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสนะครับเงินมันเหลืออยู่แล้วอ่ะก็ turn ไปก็ได้นะครับเพราะยังไงก็คือมันเบ็ดเสร็จจบที่นี่อยู่แล้วนะ กระจังหน้าตัวนี้เป็นเรนดอนนะครับก็ แถบเด่นๆแบบนี้นะสีแดงน้ำเงินตัดที่ตัวอักษร F นั่นเองนะครับอันนี้เป็นอักษร F O R D กระจังหน้าตัวนี้จะได้ใบ <laughs> ไปจะไปไฟหน้าซะแล้วไฟหน้าตัวท็อปซะด้วยนะ อันนี้เป็น mini light นะครับ เป็น LED mini light นะ3จุดนะครับ ก็มี 2 สีนะ มีสีขาวที่เป็น daylight นะ แล้วก็เป็นสีส้มนั่นเองนะครับ กระจังหน้าตัวนี้ยังมีตัว daylight ตัวนี้เพิ่มมาให้ ไอ้ที่เห็นสีน้ำตาลเนี่ยไม่ใช่ สีของกระจังหน้าตัวนี้นะ อันนี้สามารถเอาออกได้นะครับ อันนี้มันเป็นแค่เป็นฟิล์มแปะ หรือว่าเป็นสติกเกอร์แปะกันรอยเฉยถ้าเกิดว่าลอกออกเนี่ยมันจะเป็นสีดำเงานะครับ เป็นอะคริลิกสีดำเงานั่นเอง EverestSport ตัวนี้นะครับได้ออปชันฟังก์ชันเพิ่มเติมมานะครับ ก่อนที่จะไปเรื่องกันชนอะไรต่างๆนะ ขอแจ้งก่อนว่าออปชันฟังก์ชันที่มันใกล้เคียงเทียบเคียงกับตัวท็อปเนี่ย มันมีตัวระบบ Adaptive Cruise Control แล้วก็มีกล่องเรดาร์รักษาระยะห่าง มีกล้อง Centering นะครับ แล้วก็มีกล้อง 360 องศา มีหน้าจอคอนโซลกลางขนาดใหญ่เท่ากับตัวท็อปเลยนะครับ พร้อมกับ ระบบหยุดรถหรือระบบเบรกนั่นเองนะครับ เบรกตัวนี้ได้เบรกไฟฟ้านะ ถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยไม่ได้เบรกไฟฟ้านะครับ ได้เป็นเบรกหม้อลมธรรมดาทั่วไปปกติเลยนะ คันนี้เดี๋ยวมาดูกันไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็น LED เป็น Multi Reflector มีทรง C cam ให้ด้วยเป็น Daylight นะครับ Multi Reflector ก็คือเป็นการสะท้อนโคมนะ เป็นแสงสะท้อนโคม ก็คือมันจะมีตัว LED อยู่ด้านในเห็นไหม มีหลอด LED อยู่ด้านในแล้วก็สะท้อนโคมออกมานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการฉายแสงของเขานะ แต่ถ้า คุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ออกรถไปนะครับ รู้สึกว่ามันไม่พอนะ หรือว่ามาทดลองขับหรือเห็นหลาย ๆ คนรีวิวอะไรเงี้ย รู้สึกว่าไฟตัวนี้มันสว่างไม่พอ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นไฟตัวท็อปได้ แต่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ นะเป็นไง บริการ ดุจญาติมิตรแต่คิดเงินนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีตัวไฟตัดหมอกที่ให้มานั่นเองนะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็จะเป็น LED นะ ส่วนมากเนี่ยไฟตัดหมอกเนี่ยถ้าจะให้ดีนะครับ ในช่วงที่มีหมอกในบางพื้นที่หรือว่าฝนตกนะครับ แนะนำให้ทำเป็นสีเหลืองนะครับ จะดีมากๆนะ เปิดพร้อมกับไฟหน้าเนี่ยสว่างแน่นอนนะครับ คันนี้เนื่องจากว่า ได้ออปชันที่มันเทียบเคียงหรือใกล้เคียงนะครับกับตัวท็อปนะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์มาให้รอบคัน 8 จุดนะครับ ด้านหน้า 4 ด้านหลังก็ 4 นะ แล้วก็มีครอบมานะครับ เป็นชุดแต่ง Victor นั่นเองนะ ชุดแต่ง Victor ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น V2 นะ V2 ตัวนี้ก็เป็นกระแสนิยมมากนะครับ เพราะว่ามันเข้ารูปเข้าสันกับตัวรถดีมากๆเลยนะ ด้านล่างเนี่ยจะมี กล่องเรดาร์รักษาระยะห่างนะ ตัวนี้ ซ่อนอยู่นะครับ ไม่เชิงว่าซ่อนหรอกแต่มันก็เหมือนซ่อนนะ เป็นกล่องเรดาร์นะครับ วัดระยะห่างจากรถคันข้างหน้านั่นเองนะ ก็ตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้าก็คือระบบเนี่ยจะเบรกให้เราอัตโนมัติด้วย เมื่อเราเปิดระบบ Adaptive Cruise Control Adaptive Cruise Control ก็คือจะเป็นล็อกความเร็วแบบแปรผันตามคันหน้าแต่ผมจะอธิบายเพิ่มเติมเนื่องจากว่าตัวนี้มันทำงานควบคู่กับกล้องตัวนี้ด้วย กล้อง Centering นะครับ กล้องตัวนี้มันจะเป็นกล้อง Centering หรือว่ากล้องจับเส้นถนนนั่นเองเนี่ยตัวนี้นี่ นี่ตัวนี้ เป็นกล้องเซ็นเซอร์ ตรวจจับคนเดินถนน ตัดแบบว่าจับอะไรที่มันตัดหน้ารถเรานะครับตัวนี้เบรกให้กระทันหันเลยนะเบรกหัวทิ่มนะครับก็พวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอีกนะครับเวลาขับรถไปเปิด Adaptive Cruise Control นะครับตัวรถจะรักษาตัวรถเนี่ยจะควบคุมตัวรถให้เรานะครับให้อยู่กึ่งกลางเลนนั่นเองนะไม่วอกแวกไม่อะไรนะครับ แต่มีข้อสังเกตคันนี้ไม่เบรกให้เราเวลาเข้าโค้งนะล็อกความเร็ว120เข้าโค้งหักศอกก็เบรกกันหน่อยแล้วกันนะครับ คันนี้เนี่ยเปิด Adaptive Cruise Control ปุ๊บขับไปเนี่ยล็อกความเร็ว120เนี่ยนะเจอรถคันข้างหน้านะครับคันหน้าขับ80เงี้ยแช่ขวานะครับคันนี้ กล่องเรดาร์ตัวนี้จับระยะห่างได้นะตามที่เราตั้งไว้ที่พวงมาลัยนะครับเป็นขีดๆอะรักษาระยะห่างแบบเป็นขีดนะแต่ละขีดก็ประมาณ1ช่วงคันรถนะครับ1ช่วงคันรถเนี่ยคันรถประมาณ 4 segment อ่ะประมาณนั้นนะครับช่วงหนึ่งนะต่อขีดนะครับ เจอคันหน้าขับ80แช่ขวาปุ๊บคันนี้เบรกเลยนะเบรกมาจนความเร็ว80เท่าคันหน้านะครับ ถึงจุดไฟแดงนะครับคันหน้าชะลอจนหยุดเราก็ชะลอจนหยุดตามคันหน้าเลยแต่ถ้าคันหน้าหยุดไม่เกิน3วินาทีหรือว่าจอดไม่เกิน3วินาทีปุ๊บไฟเขียวพอดีเลยอย่างเงี้ยคันหน้าเคลื่อนเราก็เคลื่อนตามแต่ทีนี้ ถ้าในกรณีที่ หยุดเกิน3วินาทีนะครับคันนี้จะไม่เคลื่อนตามคันหน้าแล้วนะเราต้องเติมคันเร่งหรือไม่ก็กดปุ่มที่พวงมาลัยนะครับเพื่อให้ระบบมันรีรันกลับมาทำงานเหมือนเดิมนั่นเองนะ หลักๆโดยทั่วไปก็จะประมาณนี้คลิปนี้ขออนุญาตไม่เปิดห้องเครื่องเนาะเพราะว่า ขโมยมาให้ชมกันนะครับก็ไม่อยากไปแตะต้องอะไรมากเกินไปนะ เอาเป็นว่าคันนี้เครื่องยนต์ 2.0 เหมือนที่แจ้งไปเลยนะครับเบรกไฟฟ้าเทอร์โบเดียว170 ม้า 405 นิวตันเมตรนะครับก็ได้แบตเตอรี่ AGM ที่ผมพูดไปในหลายๆคลิปนะครับเป็นแบตเตอรี่คุณภาพสูงนะ ราคาลูกหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับ และทีนี้ ตัวรถเนี่ยได้ ระยะรับประกันนะครับ 150,000 โลหรือ 50,000 ปีนั่นเองนะครับคันนี้ มาดูไฮไลท์กันหน่อยนะด้านข้างนะครับนี่เป็นไง เป็นไงครับคิ้วล้อนะคิ้วล้อ นะอันนี้ก็เป็นคิ้วล้อของ Victor เลือกได้บอกจะเอาเป็นแบบหยักหรือจะเป็นแบบเรียบหรือไม่ใส่เลยนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบอ่ะ <laughs> มาดูข้างล่างกัน <laughs> ข้างล่างนี้เป็นล้อ Flowforming นะครับน้ำหนักเบาหลายๆคนก็ทราบศักยภาพกันดีอยู่แล้วนะผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ยอมจ่ายเงินในราคาขนาดนี้นะครับก็ต้องศึกษาข้อมูลมาพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอาสั้นๆได้ใจความเลยคือแข็งแรงทนทานน้ำหนักเบา ยืดอายุการใช้งานของช่วงล่างเพราะว่ามันลดแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนเนี่ยผ่านมาหาล้อเนี่ยมันก็ลดแรงสั่นสะเทือนที่จะไปส่งถึงตัวช่วงล่างนะครับ ได้น้อยลงนะแล้วก็ตัว ห้องโดยสารก็จะ รับความรู้สึกได้น้อยลงนั่นเองนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือล้อเบาแล้วก็ทำงานควบคู่กับช่วงล่างตัวท็อปของปีที่แล้วเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนึงว่าทำไมมันเป็นตัวท็อปของปีที่แล้วนะตัวช่วงล่างเนี่ยนะครับ ตัวช่วงล่างนี่คือเป็นชุดที่เปลี่ยนมานะครับก็คือเป็นพวกชุดโหลดนั่นเองนะ ก็เอาเป็นว่าล้อเนี่ยรัดมากับตัวยาง AT ของค่ายโตโยนะครับเป็นยอดฮิตเหมือนกันนะได้นุ่มมากไม่ถึงกับมากอะนุ่มระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เงียบก็คือลุยได้เกือบทุกสภาวะถนนนั่นเองถนนดำได้นะครับถนนดินได้เหมือนกันนะครับเพราะดอกก็กะไว้ลุยกึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ คือจริงๆเนี่ยลูกค้าเนี่ยอยากได้แบบเป็น HT ด้วยซ้ำนะครับแต่เขาบอกว่าก็มีแบบออกต่างจังหวัดบ้างไปวิ่งถนนดำอะไรเงี้ยเจอถนนที่แบบบางทีเปิด GPS ไปก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะพาไปทางนี้อะไรเงี้ยนะลูกค้าก็เลยแบบมีอะไรแนะนำไหมอะไรเงี้ยผมก็แนะนำเป็น AT ดีกว่าเพราะว่าตอนแรกอ่ะส่งรูป RT เสนอ RT ไปรอสวยเลยพี่เขาไม่ชอบ เพราะผมบอกเขาไปว่า RT เนี่ยมันเสียงดังนะเสียงดังในระยะเวลาเราขับเลนแบบวิ่งต่างจังหวัดทางไกลใช่ไหม110 กว่าๆขึ้นไปเนี่ยเริ่มมีเสียงหึ่งๆของยางให้ได้ยินบ้างแต่ตัวนี้เสียงจะเงียบกว่า RT นะครับก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้ของพี่เขาไปเน้นใช้งานในเมืองได้สบายๆนะครับวิ่งออกต่างจังหวัดไปเจอทางที่เราไม่นึกไม่ฝันอย่างเงี้ยก็ลุยได้นะครับก็สวยด้วยนะ แก้มขาวนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นแก้มดำหรือแก้มขาวออกนะครับคือเดิมทีเนี่ยตัว AT3 เนี่ยมัน เป็นแก้มขาวอยู่แล้วนะครับและอีกฝั่งหนึ่งเป็นแก้มดำเพียงแต่ว่าเราจะเลือกเอาแก้มขาวหรือแก้มดำออกนะบางคนก็ชอบแก้มขาวบางคนก็ชอบแก้มดำอันนี้ก็แจ้งได้นะครับ ด้านในที่เห็นเด่นๆแบบนี้แน่นอนครับ Panamera 20Z นะครับก็เป็นเบรกแท้ custom build ใหม่ทั้งหมดทำสีใหม่นะครับฉ่ำๆแบบนี้จานขยายเซาะล่องนะครับ สวยๆเลยนะจับแบบหนึบๆแน่นอนเนื่องจากว่าตัวคาลิปเปอร์เนี่ยลูกสูบมันไม่เท่ากันนะครับมันจะมีลูกสูบเล็กลูกสูบกลางลูกสูบใหญ่นะครับก็ทำให้การขับขี่ในย่านความเร็วต่ำเนี่ย มันจะมีความนุ่มเวลาเราเหยียบไปเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันนุ่มกว่าของเดิมเล็กน้อยนะครับ และในย่านความเร็วสูงเนี่ยเห็นผลชัดเลยเหยียบเบรกไปเนี่ยคือดูดเลยนะครับดูดตัวรถลงกับถนนเลยนะ คือมันจับแบบเต็มเลยนะครับก็ วิ่งมา120เนี่ยระยะเบรกเนี่ยวืด อยู่ประมาณนี้คือมันสั้นลงนะครับสั้นจากของเดิมเยอะมากและไม่มีอาการแบบสู้เท้าแบบตึกตึกตึกเหมือนเบรกเก่าอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะคาลิปเปอร์เขาออกแบบมาดีอันนี้แบรนด์ระดับโลกอยู่แล้วนะแล้วก็จานมันใหญ่นะจานขยายเนี่ยใหญ่กว่าเดิมนะครับแล้วก็ตัวนี้ ยังส่งผลในเรื่องของการยืดอายุการใช้งานของตัวล้อและดุมล้อด้วยเพราะว่าตัว hub กลางเนี่ยเป็น hub link ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับก็สามารถระบายความร้อนได้จากจานเบรกเวลาเราเหยียบเบรกขึ้นเขาลงเขาเบรกจานเบรกเนี่ยมันจะร้อนใช่ไหมแต่ตัว hub กลางเนี่ยมันก็จะเป็นตัวดักความร้อนของจานเนี่ยไม่ให้มันส่งผลมาถึงตัวล้อตัวดุมล้ออะไรประมาณนี้นะครับ นะก็ยืดอายุการใช้งานได้นะครับส่วนช่วงล่างเนี่ยคันนี้โหลดลง2นิ้วนะครับ ช่วงล่างเป็น OEM 2.5 ค่ะ 2.5 ไม่ใช่ 2.5 ว่าย 2.5 ค่าย Profender นะครับก็มีปีกนกปรับองศา sway bar หรือว่า ลูกหมากกันโคลงนะครับแล้วก็ coil spring sub tank แล้วก็จะมีตัวกระบอกโช้คนั่นแหละกระบอกโช้คต่อกับ sub tank นะครับเป็น strut นั่นเองนะครับก็สามารถ set load ได้นะหรือใครไม่ชอบ feeling ต่ำๆนะชอบความสูงเท่าเดิมแต่ให้ช่วงล่างมัน firm กว่าเดิมนะครับก็สามารถปรับได้เหมือนกันสำหรับโช้คชุดโช้คตัวนี้ชุดโหลดตัวนี้นะอ่ะ ตัวนี้ช่วงล่างนะครับคือเขาให้มาดีอยู่แล้วเนื่องจากว่าเป็น double wishbone นะครับเป็นปีกนกคู่ แยกกันนะครับอิสระ ทำให้อันนี้เป็นล้อนะแขนผมมือผมเนี่ยเป็นล้อนะทำให้ตัวล้อเนี่ยมันสามารถที่จะขยับ แบบอิสระได้นะไม่แบบไม่เองอย่างนี้ นะและไม่ทำ ไม่ใช่ไม่ทำดิลดอาการโค้งของรถ เวลาผมไปส่งรถลูกค้าที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็เห็นผลชัดเลยนะครับแล้วก็สามารถปรับแข็งอ่อนได้8ระดับอีก นุ่มกว่าเดิม firm กว่าเดิมแน่นอนนะครับเนียนด้วยนะเวลารอยต่อถนนนะครับคันนี้นะครับ ให้กระจกมองข้างมาแบบพับไฟฟ้านะแล้วก็จะมีตัวกล้อง360องศา มีไฟส่องด้านข้างนะครับ ลืมไปว่าคันนี้ยังไม่ได้ปลดระบบโหมดขนส่งนะครับเพราะว่าขโมยมาจากโรงเรียนโรงแต่งนะ ประมาณนี้ถ้าใครอยากเห็นว่าไฟมันส่องหรืออะไรยังไงก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้เนาะ มี blind spot radar มาให้นะครับก็คือแจ้งเตือนมุมอับสายตาเวลารถแซงขึ้นมานะครับหรือว่ามีรถอยู่ด้านหลังเราฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับเวลาเราจะเปลี่ยนเลนเงี้ยมันก็จะมีแสงส้มๆแจ้งเตือนเรานะครับ มือเปิดเป็นแบบ keyless นะกุญแจเนี่ยเป็นกุญแจรีโมทถ้าเรามีกุญแจอยู่กับตัวเนี่ยเราสามารถล้วงเพื่อเปิดหรือแตะเพื่อล็อกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ rack หลังคาให้มาจากโรงงานใช้งานได้จริงจะเอาไปจับติดสิ่งของอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ ราวบันไดก็มีมาจากโรงงานนะ ด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นชุดล้อด้าน ชุดล้อเดียวกับด้านหน้านะครับคือตัวล้อแม็กเนี่ยเป็นขนาด20นิ้วนะก็เป็นขนาดมาตรฐานที่ใช้กันโดยทั่วไปนะครับแล้วก็ล้อเดิมโรงงานก็ให้มา20นิ้วด้วยนะแต่ว่าล้อแต่งเนี่ยจะกว้างกว่าล้อเดิมโรงงานนะครับ ล้อเดิมโรงงานถ้าคุณผู้ชมสังเกตรถเดิมๆเนี่ยมันจะหุบเข้าไปอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ทีนี้ พอใส่กว้าง 9 นิ้วเนี่ยมันก็จะพอดีกับ fitment เลยนะครับและยางตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ ปึ๊บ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 อ้าวอยู่ไหนเนี่ยอ้าวนี่ใส่เป็น 275 นะครับด้านหน้าหน้ายางนะ 275 แก้มยางความสูง 55 นะครับเป็นขอบ 20 นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังเนี่ยเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับแล้วก็ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับมีกล้องถอยหลังให้ก็คือทำงานควบคู่กันกับกล้อง 360 องศานั่นเองนะ ไฟเบรกดวงที่ 3 เป็น LED นะครับด้านหลังเนี่ยก็มีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะแล้วก็มีตัวไฟทับทิมตัวนี้ ซึ่ง ไม่ใช่สะท้อนแสงอย่างเดียว สามารถเปิดปิดได้ไม่ใช่สะท้อนแสงเดียวนะใช้งานได้จริงนะครับเปิดปิดได้ด้วยนะ ด้านหลังก็จะเป็นตัวชุดสเกิร์ตด้านท้ายของค่าย Victor นะครับซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเซตของตัวท่อหลอกอ่ะที่เป็น Infinity อ่ะนะฮะและลูกค้าบอกไม่ชอบนะครับก็เลยให้ออกก็เอาออกแล้วก็จะทำเป็นสีดำเงาแบบนี้ทั้งเซตเลยคือจริงๆเราจะทำดำเงาตัดดำด้านก็ได้เหมือนกันนะแต่ลูกค้าบอกขอแค่นิดๆหน่อยๆนะไม่อยากให้มันเด่นเกินกว่าดำเงานะครับก็ทำแค่เส้นนี้จบเลยนะสวยๆนะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะ ด้านในนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดู พื้นที่ ขนสัมภาระนะอันนี้ของเดิมที่มันไม่สามารถ turn ได้ก็คือลูกค้านะครับ เนี่ยของเก่านะที่อยู่ในกล่องเนี่ย อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะเห็นโช้คเห็นกล่องโช้คลืมบอกไปนะที่ผมบอกจะบอกว่าชุดโหลดตัวนี้ที่เป็นตัวท็อปของปีที่แล้วก็คือ ปีนี้มีรุ่นใหม่ออกมานะครับเป็น3 way หรือว่า3ทางนะครับซึ่งตัว3ทางเนี่ยมันจะเพิ่มมาที่แบบหลักๆเห็นเด่นๆได้ชัดเลยก็คือปรับ rebound ได้ซึ่งมันจะเก็บรอยต่อได้ดีกว่า control ตัวรถได้ง่ายกว่าช่วงล่างดีกว่า ในที่นี้คือมันเก็บรอยต่อคอสะพานรอยต่อถนนวิ่งเนียนกว่านุ่มกว่า firm กว่าไม่กระเด้งกระดอนนะครับ เวลาเราโหลดลง2นิ้วเนี่ยคือความนุ่มอ่ะตัวเนี้ยได้ดีมากๆเลยแต่มันก็มีดีกว่าก็คือ3ทางนั่นเองราคา3ทางนะครับราคาอยู่ประมาณ 125,000 125,000 แต่ถ้าเป็นตัวนี้ที่ใช้อยู่เนี่ย 90,000 กว่าบาทนะ 90,850 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดแต่ผมจะทำเป็น 90,000 ถ้วนๆให้ลูกค้าไปนะครับ นะประมาณนี้ ด้านในนะเดี๋ยวให้ดูด้านในกัน นี่ อันนี้ด้านในคือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ <laughs> ล้นๆ clean นะครับก็เดิมๆพวงมาลัยไฟฟ้านะแล้วก็มี Adaptive Cruise Control นะครับนี่ รักษาระยะห่างได้นะครับอันนี้รักษาระยะห่างแล้วก็ Lane Keeping นะถ้าไม่ชอบให้พวงมาลัยมันขืนเวลาเราจะเปลี่ยนเลนแบบไม่เปิดไฟแล้วเราก็ปิดได้นะครับเซตได้ความเร็วแล้วก็ตั้ง limit เราไม่อยากให้มันเกิน120อ่ะเราขี้เกียจจ่ายใบสั่งอะไรเงี้ยก็ตั้งไว้ไม่ให้เกิน120แล้วกันนะครับเซตได้นะต่อให้เรากดเร่งจนทะลุไปถึงห้องเครื่องอ่ะมันก็ได้แค่120นะครับเพราะระบบจะตัดกำลังของเครื่องยนต์นั่นเองนะ ระบบไฟนี่มาดูตรงนี้ ไฟตัดหมอก ที่เป็นไฟทับทิมอ่ะที่ผมบอกอ่ะนะว่าใช้งานได้คือเปิดปิดจากตรงนี้นะครับนี่อันนี้ไฟตัดหมอกหน้านะเปิดปิดใช้งานได้จากตรงนี้ตัวนี้พิเศษนะครับที่เป็นไฟ multi-reflector นะเป็น LED ที่ไม่ใช่ไฟลูกแก้วอ่ะสามารถปรับความสูงความต่ำได้นะ ความสูงความต่ำของไฟหน้านั่นเองนะครับแต่ปรับสูงเท่าไหร่นะต่อให้ปรับสูงสุดอ่ะก็จะ ไม่ไปกระทบกระทั่งกับสายตา เพื่อนร่วมทางนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านั่นเองนะนี่ก็มีเอนหลังด้วย เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดนึง ย้อนกลับมาแถว2นะครับคือผมจะบอกว่าตอนนี้นะแถว2เนี่ยเนื่องจากว่า มันปรับแบบแมนนวลเดี๋ยว คาดว่าจะมีโปรเจกต์นะครับเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ก็คือทำแถว2เนี่ยเป็นพับไฟฟ้า <laughs> มีโปรเจกต์นะแต่น่าจะอีกนานอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ว่า รุ่นกระบะนะครับแถว2ถ้าคุณผู้ชมคนไหนมีกระบะ Ford Ranger นะครับ แถว2เนี่ยรู้สึกว่ามันนั่งหลังตรงไปเดินทางต่างจังหวัดรู้สึกเมื่อยล้าหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใส่ออปชั่นเสริมได้นะครับเป็นไฟฟ้านั่นเองปรับไฟฟ้านะครับเลื่อนหน้าแล้วก็เอนหลังได้นะครับเดี๋ยวผมจะ มีคลิปสั้นนะครับไว้ลงใน YouTube นี่แหละเป็นคลิปสั้นนะคลิป short นะครับให้ดูกันว่ามันปรับยังไงมันเอนยังไงมันนั่งสบายไหมอะไรยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะ กลับไปที่ด้านหน้าต่อนะ ด้านหน้าเป็นเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะครับด้าน ตัวหน้าจอเนี่ยก็เป็นขนาดใหญ่นะครับเท่ากับตัวท็อปเลยรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแล้วก็เสียบสาย และยังสามารถทัชสกรีนได้แบบเต็มระบบมีช่อง USB-C Type A ให้ด้วย Type C Type A ครบเลยนะแล้วก็จะมีตัว Wireless Charge Charger นะครับให้นะช่องวางแก้วน้ำ2ช่องนะครับด้านในภายในโดยรวมประมาณนี้ มีโหมดการขับขี่ให้เลือกอยู่ทั้งหมด4โหมดนะครับมี โหมดธรรมดามี Eco มีลากพ่วงมีถนนลื่นนะครับให้ใช้งานกันนะที่เปิดฝากระโปรงอยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งคนนั่งด้านข้างนะครับอยู่ด้านล่างเลยนะ อาจจะมืดๆไปนิดนึงขออภัยด้วยนะครับ คันนี้มีเบรกมือไฟฟ้าให้นะครับแล้วก็มีออโต้โฮให้เลยนะ ประมาณนี้นะครับก็ คุณผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจนะครับไม่ว่าจะ อยากได้เป็น Raptor Ranger กระบะนะครับหรือจะเป็น7ที่นั่งนะ จะแต่งหรือไม่แต่งหรือแต่งเป็นทรงสุลต่านวัยรุ่นดูไบอะไรเงี้ยก็สามารถแจ้งได้นะครับอยากจะไม่ทำอะไรกับรถเลยนะรถเดิมๆเนี่ยดีอยู่แล้วเอาจริงดีอยู่แล้วนะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยแต่เพียงแต่ว่าช่วงล่างเนี่ย ของ Ford เนี่ยมันไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนบางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยมันนุ่มดีอย่างกับโซฟาเคลื่อนที่แต่บางคนก็นุ่มจนเวียนหัวนะครับก็สามารถปรับเซตจูนช่วงล่างได้คือเปลี่ยนเป็นเซตช่วงล่างใหม่แบบนี้ก็ได้นะครับเซตช่วงล่างใหม่เนี่ยก็มีราคาเริ่มต้นที่ 64,000 นะครับก็เป็นของ Profender นี่แหละ เพราะว่า ค่ายนี้ก็เป็นค่ายที่หลายๆท่านหลายๆคนให้การยอมรับแล้วก็ส่งขายออกต่างประเทศด้วยนะครับเอาเป็นว่าช่วงล่าง ใครชอบหรือใครไม่ถูกใจหรือใครถูกใจอะไรไงก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลแล้วกันนะก็สามารถทดลองขับได้ที่โชว์รูมหรือถ้าสะดวกนะครับเข้ามาที่โชว์รูมมาหาผมก็ได้นะเดี๋ยวผมพาดูโรงแต่งด้วยเลยนะครับมาทดลองขับแถมพาดูโรงแต่งด้วยนะจะได้เห็นรถสวยๆแนวทางการแต่งเผื่อคุณผู้ชมคนไหนอยากจะแต่งมีความสนใจชื่นชอบในการตกแต่งรถยนต์นะครับก็สามารถเข้ามาดูพูดคุยสอบถามรายละเอียดการเพิ่มเติมได้เลยนะอย่างที่บอกไปเดิมๆดีอยู่แล้วนะครับ อ้าว เดิมๆดีอยู่แล้วแล้วเปลี่ยนทำไมอ่ะก็ ดีอยู่แล้วแต่ก็มีดีกว่านะครับก็เหมือนชุดช่วงล่างนี้นะปีนี้พัฒนามาอีกแล้วนะครับเป็นตัวใหม่ด้วยนะ 3 way นะครับที่ผมบอกว่ามันดีอยู่แล้วเนี่ยคือเอาจริงถ้าเกิดว่าใครทดลองขับแล้วชอบนะ feeling นะก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันเปลี่ยนอย่างเดียวเปลี่ยนยางนะเพราะว่าเขาเอา ต้นทุนการผลิตไปพัฒนาระบบอื่นส่วนต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วนะก็คือดีเลยนะครับ เปลี่ยนแค่ยางก็จบแล้วนะถ้าใครไม่ได้เน้นอะไรเนี่ยเน้นการใช้งานจริงๆนะเปลี่ยนยางจบเลยนะหรือถ้าใครเพิ่มความหล่ออีกนิดนึงก็เปลี่ยนล้อยางจบนะ <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Ford EverestSport บวกแพ็กเกจนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่อยากเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวดูด้านในกันเลย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยนะ โอเคนะครับเล็กน้อย <laughs> นะ โอเคนะครับนี่อันนี้คือหน้าตาห้องเครื่องของ EverestSport บวกแพ็กเกจเทอร์โบลูกเดี่ยวๆอยู่นี้เป็น step motor ด้วยอัตราเร่งก็ไม่รอรอบนะครับค่อนข้างที่จะติดเท้าเรานะพูดเพราะๆหน่อยติดเท้าเรา มีฝาโฟมชนิดพิเศษนะครับอยู่ด้านบนนะก็ กันรอยขีดข่วนได้นะครับแต่กันหนูไม่ได้นะแล้วก็แบตเตอรี่ลูกพิเศษอยู่ตรงนี้แล้วนะครับมีฟิวส์ให้เผื่ออยากจะไปต่อไฟเพิ่มเติมนะครับส่วนของเหลวจะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะรวมถึงพวกปั๊มเบรกไฟฟ้าอะไรเงี้ยอยู่ตรงนั้นหมดเลยนะครับ แล้วก็ท่อแอร์จะอยู่ฝั่งนี้นะ ด้านหน้าเป็นพัดลมไฟฟ้านะควบคุมการทำงานโดยตัวรีเลย์นะ ก็ตัวนี้สามารถที่จะระบายความร้อนโดยที่เราดับเครื่องยนต์ลงไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ยังสามารถที่จะทำงานอยู่ถ้าอุณหภูมิยังไม่ถึงจุดอุณหภูมิที่คงที่หรือเหมาะสมนะครับ ตัวรีเลย์ก็จะยืดหรือว่าจ่ายไฟให้ตัวพัดลมไฟฟ้าเนี่ยทำงานก่อนนะครับ จนถึงอุณหภูมิที่มัน ควรจะอยู่นะ แล้วก็จะตัดไฟให้พัดลมไฟฟ้าดับลงนั่นเองนะครับพัดลมไฟฟ้าดังดังกว่าห้องเครื่องอีกนะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็สามารถ แอดไลน์ที่หน้าช่องผมได้เลย หรือจะโทรมาที่เบอร์ 093 645 8990 สลิปโนตฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
รู้สึกวันนี้พูดแบบ